สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับที่เกี่ยวกับการหารายได้ผ่านเข้าสู่บัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่กัน สี่ร้อย บาทนะครับครั้งละ สี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับผมนะแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่า FunDrama นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการดูหนังสั้นหรือละครสั้นนะครับเป็นหนังที่มาจากประเทศจีนนะครับตรงนี้เนาะก็เราสามารถดูหนังสั้นได้แล้วก็ได้รับคะแนนได้ด้วย และการอ่านนวนิยายนะครับ ซึ่งการอ่านนิยายก็สามารถที่จะทำให้เราได้คะแนนได้ด้วยนั่นเองนะครับ คะแนนที่เราได้รับมาจากการที่เรานั้นดูวิดีโอสั้นหรือจะเป็นการอ่านนิยายนะครับ ก็จะถูกสะสมนะครับให้ถึงให้ถึงรอบของแต่ละอันก่อนนะ เหมือนอันนี้คือถ้าถึง สองร้อยห้าสิบ คะแนนของการดูวิดีโอสั้นนะครับ ดูวิดีโอไปดูหนังไปดูไปเรื่อยๆนะครับ วิดีโอนั้นก็คือทำรายได้ให้กับเราด้วยการให้คะแนนให้กับเรา เมื่อคะแนนสะสมตรงนั้นครบ สองร้อยห้าสิบ คะแนนเมื่อไหร่ เราก็สามารถกดรับคะแนนนั้นได้ทันทีนะครับ พอครบ ห้าร้อย ก็ได้กดรับเหมือนกัน เจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ สองพัน แล้วก็ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับ รวมทั้งหมดแล้วก็จะได้รายจะได้ไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนนะครับ และถ้าหากว่าถึง ห้าพัน คะแนนเมื่อไหร่ จะได้ไปพิเศษอีกประมาณ ห้าพัน คะแนนเหมือนกันนะครับผมนะ ส่วนการอ่านนิยายก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่านนิยายไปสะสมคะแนนไป สะสมครบ สองร้อย คะแนนก็สามารถกดรับคะแนนได้ สะสมครบ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนก็กดรับได้นะครับ สะสมไปเรื่อยๆ พอครบทั้งหมดนะครับผมนะ สองพันสี่ร้อย คะแนน หรือถ้าคะแนนรวมทั้งหมดก็คือจะเป็นประมาณ เจ็ดพัน คะแนนนะครับ และเขาบอกว่าถ้าหากว่าเราอ่านนิยายครบ สามพัน คะแนนเมื่อไหร่ เราก็จะได้รับพิเศษไปประมาณ สามพัน คะแนนด้วยกันนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เราสามารถที่จะหาคะแนนได้จากการที่เราทำ offer ของค่าย AdJoy นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งล้านคะแนนเลยทีเดียวนะครับ และการเชิญเพื่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถที่ไปเชิญเพื่อนได้ โดยที่เพื่อนๆจะได้รับคะแนนไปประมาณทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนนะครับ ยังไม่หมดนะ เพื่อนๆสามารถมาเช็คอินได้ด้วย เช็คอิน หนึ่ง วันจะได้ไป สองร้อยห้าสิบ คะแนน สอง วัน ห้าร้อย คะแนน สาม วัน ห้าร้อย คะแนน เช็คอินติดต่อกันจนครบ เจ็ด วัน รวมเป็นทั้งหมด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ นี่คือรายได้นะครับของแต่ละวันที่คุณจะได้รับนะครับ ส่วนแต่ละชั่วโมงก็คือตรงนี้นะ กดเข้าไปที่ ห้าร้อย คะแนนคุณกดดูวิดีโอไป หนึ่ง วิดีโอ คุณสามารถที่รับรายได้อยู่ที่ ห้าร้อย คะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนตรงนี้จะได้รับไปนับ ห้าร้อย คะแนนเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องรอ หนึ่ง ชั่วโมงถึงจะมากดดูวิดีโอต่อได้นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนเมนูของการเชิญเพื่อนจะมีในส่วนของหีบสมบัติตรงนี้ทุกคนนะ กดรับตรงนี้ปั๊บเลยนะ คุณจะได้คะแนนมาเหมือนกันครั้งละ ห้าร้อย คะแนน แล้วก็คะแนนตรงนี้ต้องรออีกประมาณ สาม ชั่วโมงถึงมากดรับหีบสมบัติได้ต่อนั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ เมนูหน้าแรกที่คุณเห็นที่เป็นเหรียญสีเหลืองๆอยู่นะ คุณสามารถที่จะกดจิ้มแล้วก็รับคะแนนไปได้เลย ถ้าคุณอยากได้คะแนนคูณสองจาก เจ็ดสิบสาม คะแนนเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหก คะแนน คุณก็กดคำว่าชนะรางวัลคูณสองไป แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอ คุณจะได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบหก คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะ ก็แนะนำให้เรากดให้หมดนะ แต่มันก็ไม่หมดอยู่ดี เพราะว่าพอมันจะหมดนะครับ มันก็จะโผล่ใหม่ในส่วนของเหรียญพวกนี้นั่นเองนะครับผมนะ ให้เรากดรับตลอดนั่นเองนะครับผมนะ สุดท้ายก็คือการถอนเงินมาที่เมนูของฉันนะครับ เลือกที่คำว่าไถ่ถอนนะครับ แล้วก็ทำการเลือกอ่าเงินที่เราจะทำการถอนนะ แต่ว่าดูคะแนนด้วยว่าเรามีทั้งหมดกี่คะแนน แล้วก็ไปเทียบกับคะแนนที่เราต้องใช้ในการถอนนั่นเองนะครับผมนะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับ ซึ่งถ้าเราถอนเงินปั๊บระบบก็จะขึ้นตรงนี้ ถ้าเราถอนเข้า TrueMoney Wallet มันก็จะขึ้นเป็นโลโก้ TrueMoney Wallet ถ้าเราถอนเข้า PayPal ก็จะเป็นโลโก้ของ PayPal นะครับผม เดี๋ยวนี้ถอนไปแล้ว สอง ครั้งก็เป็น แปดร้อย คะแนน เอ้ย แปดร้อย บาทนั่นเองนะครับผมนะ เป็นรายได้เสริมที่เราสามารถที่ทำได้ทุกที่ขอแค่เรามีมือถือนั่นเองนะครับผมนะ วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอต้องลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันทุกคน และเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจตรงจุดไหน คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ